คิดนะคณิต by TK ป .หก มาแล้วครับผม
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ TK จะพานักเรียนทุกคนมาทำ Mind Mapping ประจำบทที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับครนและหรมนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่าเราจะเริ่มที่กิ่งแก้วอะไรคือรากแก้วนะครับ Mind Mapping ใช้กระดาษแนวนอนนะครับ กระดาษ เอ สี่ แนวนอนนะครับ เริ่มจากรากแก้วที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบก็คือเริ่มจากการหาตัวประกอบก็คือ สิบสอง ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แล้วก็ สิบสอง นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ นะครับ โดยอาศัยหลักการหารนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็นตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะก็อย่างเช่น ถ้าเป็นการหาตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง ยี่สิบสี่ เลข สอง กับเลข สาม ก็เป็นตัวประกอบเฉพาะนั่นเองครับ เพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะ ต่อไปนะครับ การแยกตัวประกอบก็คืออ่าอย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างขึ้นมาเป็นอ่ายี่สิบแปด ก็จะเป็นสองคูณสองคูณเจ็ด เป็น ยี่สิบแปด สามสิบหก ก็คือสองคูณสองคูณสามคูณสามนะครับ หลักการที่ใช้คือหลักการคูณนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับรากแก้วที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรากแก้วต่อไปเป็นรากแก้วสีดำนะครับ สังเกตนะครับว่าสีไหนสีนั้นนะ ถ้าสีน้ำเงินก็น้ำเงินไปทั้งหมดทั้งรากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อในรากที่สองนะครับ ก็คือรากของจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบกี่ตัวครับ ก็คือสองตัวนั่นเอง คือหนึ่งและตัวมันเองนะครับ ต่อไปเรื่องของจำนวนเฉพาะนะครับ ก็คือที่ ที เค ได้ทำคลิปเอาไว้ให้ ก็เกี่ยวกับอะไรครับจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงหนึ่งร้อย มี ยี่สิบห้า ตัว รหัสที่ ที เค ทำไว้ก็คือ สี่ สี่ สอง สอง สาม สอง สอง สาม สอง หนึ่ง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวมีอะไรกันบ้างนะครับ อ่า ก็จะมี สอง สาม ห้า เจ็ด นะครับ สี่ ตัว แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า อีก สี่ ตัว สอง สาม เอ่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า นะ อีก สอง ตัว แล้วก็ สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สอง ตัว ชุดต่อไปก็จะเป็น สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด นะครับ จะทำให้เห็นว่ามันจะมีชุดเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบ มี สี่ ตัว ชุดเลขที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ก็มีอีก สี่ ตัวนะครับชุดที่ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเอ็ด ก็จะมี ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หก แล้วก็ หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า แล้วก็ เก้ สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนี้นั่นเอง นะ อ่ะทีนี้ไปดูอันต่อไปนะครับ ก็คือ รากที่สาม รากแก้วที่สามนะครับ รากฝอยที่สาม ก็คือหรม หรมนี้ก็คือมีความหมายว่ายังไงครับ นักเรียนรู้ไหมครับ ความหมายของหรมก็คือ อ่ะขอขีดเส้นก่อน ชึบ ขีดออกไปก่อนนะครับว่าหรมก็ต้องมี ความหมาย มีการ หาตัวหารร่วม แยกตัวประกอบ แล้วก็โดยการหาร หรมมาจากคำว่าการหารร่วมมากนั่นเองครับ คือหารร่วมมาก ก็คือคำย่อของคำว่าหรม นะครับ ต่อไป เราจะมาหาหรมโดยการ หาตัวประกอบนะครับ หรือหาตัวหารร่วมนั่นเอง อย่างเช่น ถ้ากำหนดมา สี่สิบสี่ กับ หกสิบหก นะครับ สี่สิบสี่ ตัวที่หารมาลงตัวก็คือ หนึ่ง สอง สี่ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่สิบสี่ หกสิบหก ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม หก สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม และ หกสิบหก ตัวที่หารร่วมก็คือ หนึ่ง สอง สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตัวที่หารร่วมที่มากสุดก็คือ ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นการหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนะครับอ่าอย่างเช่น หนึ่งพันแปดร้อย ห้าร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะมี สองคูณสองคูณสองคูณสามคูณสามคูณห้าคูณห้า ห้าร้อยสี่สิบ ก็จะมี สองคูณสองคูณสามคูณสามคูณห้า คูณสาม นะครับ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบสอง ก็จะมี สองคูณสองคูณสามคูณสามคูณเจ็ด เอาตัวที่ซ้ำกันสามบรรทัดนะ เพราะมีสามจำนวนก็จะมีสองที่ซ้ำกัน สองอีกแถวหนึ่งนะครับ แล้วก็สาม สาม นะครับ มีซ้ำกันทั้งสามบรรทัดมีสี่ตัวก็คือ สองคูณสอง เป็นสี่ สาม สาม เป็นเก้า สี่คูณเก้า เป็นสามสิบหก ดังนั้นหรมของมันก็คือ สามสิบหก นะครับ วิธีต่อไป นะครับ ก็คือการหาหรมโดยการตั้งหารนั่นเอง ใช้การหารสั้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็หารด้วยสามก่อนนะครับ หารด้วยสามยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เลข ห้าสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบสาม หารด้วยสามไปอีก ก็ได้เป็น สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ทั้งสามตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะก็หยุดหารได้เลย ก็นำตัวข้างหน้านะครับ ก็คือ สามคูณสาม เป็น เก้า หรมของ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็คือ เก้า นั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีการหาหรมแบบต่างๆ ต่อไปกันเลยครับ รากสีม่วงนะครับ รากสีม่วงเราก็จะ ให้หัวข้อหรือพูดถึงเกี่ยวกับการหาอะไรครับ หรมแล้วก็ต้องตามด้วย ครนนั่นเองนะครับ ครนก็คือการคูณร่วมน้อยนะครับ ที่เขียนย่อเป็นคจุดรจุดนจุดนั่นเอง นะครับ มันมี สาม วิธีเช่นเดียวกัน วิธีแรกก็คือการหาครนโดยการ หาตัวคูณร่วม อย่างเช่น สาม กับ สี่ เราก็ใช้วิธีการท่องสูตรคูณนะครับ แม่สามก็คือ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แต่เราเอาแค่นี้พอพื้นที่เรามีจำกัดนะครับ สี่ ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาหาดูตัวคูณร่วมก็จะมี สิบสอง กับ ยี่สิบสี่ ตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็คือ สิบสอง ดังนั้นครนของ สาม กับ สี่ ก็คือ สิบสอง นั่นเองครับ ความรู้นี้สามารถเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของการบวกเศษส่วนได้นะครับ คือการทำตัวส่วนให้เท่ากัน ได้ครนเท่าไหร่ก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากับครนนั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือเกี่ยวกับการหาครนโดยการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบเรารู้ไปแล้วนะครับ ก็คือการนำจำนวนเฉพาะมาคูณกันให้ได้ตัวที่กำหนดไว้ข้างหน้า สี่สิบห้า ก็คือ สามคูณสามคูณห้า หกสิบสาม ก็คือ สามคูณสามคูณเจ็ด เจ็ดสิบห้า คือ สามคูณห้าคูณห้า นะครับ นำตัวที่ซ้ำกันทั้งสามแถวมาก่อนก็คือ สาม แล้วก็ สอง แถวก็ดึงมาแล้วก็คือ สาม แล้วก็ สอง แถวอีกตัวนึงคือ ห้า ตัวที่ไม่ซ้ำก็นำมาคูณคือ ห้า กับ เจ็ด คูณกันแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นก็คือครนของ สี่สิบห้า หกสิบสาม และ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ สำหรับการแยกตัวประกอบก็จะมีประมาณนี้นะครับ และมาต่อกันในวิธีที่สามกันเลยนะครับ วิธีที่สามก็คือการหาครนโดยการหาร นะครับ ก็คือหารสั้นนะครับ เหมือนกับหรมเลย แต่ครนเนี่ยหาร ไม่จำเป็นต้องหารสามตัวครับ หารสองตัวก็เอานะครับ อย่างนี้ สี่ เก้า เก้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ด หารด้วยเจ็ดก่อนก็คือได้ เจ็ด สิบสี่ แล้วก็เจ็ด ก็นำเจ็ดไปหารอีกครับ เจ็ดหารได้แค่เจ็ดเป็นหนึ่ง เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ดหารสี่ไม่ได้ดึงสี่ลงมา แล้วค่อยนำสองไปหารอีกชุดหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ นำเจ็ด นำเจ็ด คูณสอง คูณสอง นั่นเอง ก็คือนำทุกตัวมาคูณกันยกเว้นเลขหนึ่ง ไม่ต้องนำมานะครับ ความจริงนำเลขหนึ่งมาด้วยก็ได้ แต่เลขหนึ่งคูณอะไรค่าก็เท่าเดิมนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดู อ่า รากแก้วสุดท้ายกันเลยนะครับ ที่เคจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของโจทย์ปัญหา นะครับ โจทย์ปัญหาหรมครนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากสุดในบทนี้แล้ว นะครับ โจทย์ปัญหาหรมครนเนี่ยต้องจับ keyword ให้ได้นะครับ จับกุญแจสำคัญให้ได้ แต่ก่อนจะไปถึงปัญหาหรมครนเนี่ยไปดูความสัมพันธ์ของหรมและครนก่อนนะครับ ความสัมพันธ์ของหรมและครนเนี่ยเราสังเกต ความสัมพันธ์ดังนี้นะครับ ก็คือหรมและครนมีความสัมพันธ์กันก็คือจำนวนที่กำหนดมาสองตัว อย่างเช่น หนึ่งกับ เลขเป็นเก้าสิบอย่างนี้นะครับ ก็คือนำมาคูณกันได้เป็นเก้าสิบ ครนของเขาคือ เป็นเท่ากับว่า เก้าสิบ นะครับ หรมคือ หนึ่ง เมื่อนำมาคูณกันแล้วก็จะได้เป็น เก้าสิบ เท่ากันจำนวนที่กำหนดมาจะเท่ากับครนคูณกับหรมนั่นเองนะครับ ไปดูโจทย์ปัญหาแรกครับ โจทย์ปัญหาหรม keyword ของเขาคือเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ คำว่ามากที่สุดใหญ่ที่สุดนะครับ แบ่งเท่าๆกันไม่เหลือเศษนี่ครับ ส่วนมากจะเอาไปใช้ในโจทย์ที่เกี่ยวกับพื้นที่นะครับ แบบฝึกหัดที่จะต้องไปดูก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ ในแบบฝึกหัดสสวท โจทย์ต่อไปนั่นคือโจทย์ปัญหาของ อ่า โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับครนนะครับ ซึ่ง keyword ของ โจทย์ปัญหาครนก็จะพูดถึงเกี่ยวกับอะไรครับ อ่าครนเนี่ยไม่ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็คือให้สังเกตว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับโจทย์ที่มันเป็น อ่าการวนมาเจอกันนะครับ วนมาเจอกัน แล้วก็ฝากเงินเรื่องของการซื้อของ วนมาเจอกัน การตีระฆังนะครับ การยิงปืนวนมาเจอกันวนมายิงพร้อมกันประมาณนี้นะครับ เรื่องของ นาฬิกาปลุกสามเรือน นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการวิ่งรอบสนามอย่างนี้นะครับ สังเกตเขาจะทำเลขน้อยๆให้กลายเป็นเลขมากนะครับ เกี่ยวกับเวลาซะสำคัญ นะครับ อ่ะทีนี้ ก็ไปดูที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง กันได้เลยนะครับ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหา เพราะว่าถ้าเอาโจทย์มาลงตรงนี้มันจะเยอะจนเกินไป นะครับ วันนี้ ที เค ก็มีเกี่ยวกับ Mind Mapping มาฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ